สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีงานออนไลน์มาใหม่นะคะ และสำหรับสายฟรีก็ทำได้เช่นกันนะคะ ส่วนวิธีการสมัครและการทำงานของเว็บนี้เป็นอย่างไรตามมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็กดไลค์ Subscribe ไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปหรืองานออนไลน์ใหม่ๆจากเรา คลิปนี้จะเป็นงานเกี่ยวกับการปั่นสินค้านะคะ สำหรับใครหลายๆคนก็คงเคยเห็นกันมาบ้างแล้ว แล้วส่วนใครที่ยังไม่เคยทำนะคะมาดูกันเลยค่ะ แล้วสำหรับวิธีการสมัครหรือลงทะเบียนนะคะ ช่องแรกนี้ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ แต่ไม่ต้องใส่เลขศูนย์นำหน้านะคะ ส่วนช่องนี้เขาก็จะให้เราตั้งรหัสผ่าน ใครที่ตั้งแล้วก็จำกันให้ได้ด้วยนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลครบแล้ว ก็คลิกคำว่าจดทะเบียนได้เลย พอเราเข้ามาหน้าตาของเว็บก็จะเป็นแบบนี้ ทุกคนเห็นไหมคะว่า สมัครสมาชิกเข้ามาครั้งแรก เราจะได้รับเลยฟรีฟรีห้าร้อยบาท ส่วนรายละเอียดการถอนเดี๋ยวค่อยบอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานกันเลยค่ะ ให้เราเลื่อนลงมานิดนึง เราจะเห็นช่องที่เขียนไว้ว่า วี ไอ พี หนึ่ง นะคะ ให้เราคลิกเข้าไปเลย เมื่อเราเข้ามาอยู่หน้านี้แล้ว การทำงานก็ ให้เราคลิกตรงคำว่าคว้านะคะ ตรงนี้ค่ะ พอขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ ให้เรากดส่งค่ะ ระบบก็จะทำงานของมันไป พอเสร็จแล้วเราก็จะเห็นรายได้ขึ้นตรงนี้ค่ะ ก็น่าจะได้ครั้งละหนึ่งบาท เดี๋ยวแอดลองทำให้ดูอีกที ประมาณนี้นะคะ เราไปดูการถอนกันเลยค่ะ การถอนจะอยู่ตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไป หน้านี้ก็จะเป็นหน้าการตั้งค่าต่างๆ มีชวนเพื่อนด้วยนะคะ การถอนพอเราคลิกเข้ามาในหน้าถอน เขาก็จะให้เราทำการกรอกรายละเอียดบัญชีเพื่อใช้ในการถอนเงินนั่นเอง ถ้าจะทำการถอนก็มาใส่กันให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เว็บนี้ถอนขั้นต่ำอยู่ที่หกร้อยนะคะ เราสมัครเข้าเราก็ได้แล้วแบบฟรีฟรีห้าร้อยเลย ฉะนั้นเราต้องทำให้ได้อีกแค่หนึ่งร้อยค่ะ แล้วเราก็ทำการถอนได้เลย คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป และเพื่อไม่พลาดคลิปหรืองานออนไลน์ใหม่ๆจากเรา สวัสดีค่ะ